สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องจรัญ คงสังข์นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เขียนสีน้ำไปประมาณ 40 รูปได้ครับ อาจจะเขียนน้อยไปนิดหนึ่งนะปีที่ผ่านมาเพราะว่า มีภารกิจในการเลี้ยงลูกและวันนี้ EP นี้เนี่ยก็จะนำภาพสีน้ำที่ผมประทับใจในปีที่ผ่านมาที่ผมได้วาดได้เขียนได้ระบายเนี่ยมาให้ชมกันนะครับประมาณ 34 รูปด้วยกันนะครับลองไปดูนะครับว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับไปดูกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ภาพแรกเนี่ยก็เป็นภาพที่ เขางูนะครับถ้าจำไม่ผิดภาพนี้เป็นภาพแรกเลยนะส่วนภาพที่2ก็แถวแถว ซอกซอยของในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ภาพที่3ก็จะเป็นภาพต้นไม้ซึ่งมันผลิใบแล้วก็ใบก็งอกขึ้นมาใหม่นะที่วัดพระงามภาพที่4เป็นภาพท้องทุ่งภาพนี้เนี่ยน่าจะวาดจาก ของเพื่อนสมาชิกใน Facebook ที่เอามาวาดนะครับก็เลย เอาถ่ายรูปมาผมก็วาดตามรูปนะครับภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะภาพที่6บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ
这次我真的睡着了。
อันนี้ภาพ ท้องทุ่งนาที่กาญจนบุรีนะมองไกลๆจะเป็น อะไรวัดอะไรนะ วัดถ้ำเสือนะครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับมองดูข้างหลังจะเป็นวัดถ้ำเสือนะครับ ภาพที่9ก็ วัดถ้ำเสือเช่นเดียวกันนะครับกาญจนบุรี เห็นแม่น้ำไกลๆด้วยนะครับแบ็คกราวด์ภาพนี้ก็เป็นภาพที่เพื่อนสมาชิกใน Facebook ถ่ายมาผมก็มาวาดนะครับภาพที่10ภาพที่11เนี่ยก็จะเป็นที่นครนายกนะ ภาพนี้นะครับ อีกภาพหนึ่งที่นครนายกนะครับ น้ำตกเขาช่องลมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับภาพนี้ภาพที่12นะครับ ก็บรรยากาศแบบน้ำตกเย็นสบายนะครับ ภาพที่13ก็ที่นครนายกเช่นเดียวกันนะครับแถวๆใกล้ๆกันแถวๆนั้นนะครับ ส่วนภาพที่14เนี่ยเป็นภาพองค์พระปฐมเจดีย์และคลองเจดีย์บูชานะครับภาพนี้ผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลยก็เลยถ่ายมาวาด <laughs> นี่ก็นครปฐมเช่นเดียวกันนะใกล้ๆที่ทำงานนะครับ มุมตึก ก็เห็นว่าสวยดีก็เลยมาวาดภาพที่16ภาพกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ฝนตกนะครับ ภาพนี้วาดแบบเปียกเปียกเยอะนะครับ ภาพที่17ก็เช่นเดียวกันนะครับที่กรุงเทพมหานครเลยนะครับ ภาพที่18ก็ ชุด ฝนตกของกรุงเทพมหานครครับ บรรยากาศฝนพรำ ครับ ภาพที่19ภาพนี้ก็ภาพถ่ายจากเพื่อนสมาชิกใน Facebook นะครับเอามาวาดนะครับ บางทีก็ไม่ได้มีโอกาสไปข้างนอกก็วาด ตามที่เพื่อน
这次
สมาชิก
我真的睡着了。
ภาพที่20เนี่ยภาพนี้ก็ผมก็ชอบเป็นพิเศษเหมือนกันบรรยากาศยามเช้าภาพจากภาพถ่ายจากของเพื่อนสมาชิกนะครับใน Facebook ภาพที่21ก็เช่นเดียวกันนะครับร้านกาแฟในจังหวัดนครปฐมนะไม่แน่ใจว่าเปิดหรือยังนะภาพนี้น่าจะติดอยู่ที่ร้านด้วย ภาพที่22ภาพท้องทุ่งนะครับจากเพื่อนสมาชิกใน Facebook เช่นเดียวกันนะภาพถ่ายนะครับเอามาวาดนะครับ ภาพที่23เนี่ยอันนี้เนี่ยวังหลังนะครับใกล้ๆที่ทำงานแฟนไป ธุระก็เลยถ่ายเก็บไว้ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ภาพที่24เนี่ยภาพนี้ก็เป็นภาพแบบบ้านๆชนบทนะครับจากเพื่อนสมาชิกเช่นเดียวกันนะครับภาพที่25บรรยากาศแบบยามเช้าเนี่ยผมชอบมากเลยนะไม่รู้เป็นไงนะ ภาพที่25เนี่ยก็จะเป็น ภาพที่ชอบนะชอบมากเป็นพิเศษนะบรรยากาศแบบนี้ ภาพที่26เนี่ยก็แถวๆในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ขับรถผ่าน ภาพที่26เนี่ยก็จะผ่านอยู่ทุกวันนะส่วนใหญ่จะขับรถผ่านเวลากลับจากทำงานก็เลยถ่ายเก็บไว้ภาพที่27จากเพื่อนสมาชิกใน Facebook เช่นเดียวกันนะครับถ่าย มาแล้วก็ว่ามาวาดนะครับแถวปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับอยู่ในชุดนี้นะภาพชุดที่28เช่นเดียวกันนะครับเรือ แล้วก็ชาวประมงนะครับ อีกภาพหนึ่ง29ก็เป็นภาพที่แถวปากพนังนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันนะครับ มันมีบรรยากาศของเรือประมงภาพนี้ก็ที่ ถ้าจะไม่ผิดที่เป็นที่การนะครับภาพนี้ริมน้ำนะครับ บรรยากาศริมน้ำนะวิถีชีวิตริมน้ำประมาณนี้
这次
ภาพที่
我真的睡着了。
ไม่ใช่ที่31แล้วนะครับก็เป็นภาพของสมาชิกที่ถ่ายใน Facebook เอามาวาดเช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน32นะครับภาพนี้ผมก็ชอบมากนะบรรยากาศตอนยามเช้าแสงลงมานะครับ สร้างระยะไกลๆได้ดีเลยทีเดียวนะครับและก็ภาพที่33อันนี้ก็ที่อุทยานแห่งชาติเขานันนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ ภาพที่34ภาพสุดท้ายก็แถวๆนครปฐมนะครับนี่คือ34ภาพ ที่ผมพยายามคัดมานะครับ เป็นไงกันบ้างครับน่าจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับบางภาพก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องปกติของวาดภาพนะครับปีนี้ก็คงได้แค่นี้นะ40รูปประมาณนี้ ปี2565เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้วาดสักกี่รูปนะครับลองติดตามกันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ